โอฮาร์บีบีบังมาแล้วนะจ๊ะ
แบ่งที่ดินเป็นสี่ส่วน ส่วนที่หนึ่ง 30% คือไร่นา ส่วนที่สอง 30% คือบ่อปลา ส่วนที่สาม 30% สวนทุเรียน ส่วนอีก 10% คือที่พักอาศัย
Number 1 รถเกี่ยวข้าวขับเคลื่อนด้วย AI รถเกี่ยวข้าวที่ติดตั้งระบบ AI จะใช้กล้อง เซ็นเซอร์ GPS และระบบประมวลผลในการกำหนดเส้นทางและความเร็วเอง เช่น AI วิเคราะห์ความสูงของต้นข้าว ตัดสินใจว่าจะเกี่ยวแนวไหนให้เร็วที่สุด หลีกเลี่ยงหลุมดิน น้ำ หรือสิ่งกีดขวาง เก็บข้อมูลผลผลิตแต่ละแปลงแบบเรียลไทม์ ทำให้ประหยัดน้ำมัน ใช้แรงงานน้อยลง และลดความผิดพลาดของคนขับได้มาก หุ่นยนต์ดูแลบ่อปลา AI หุ่นยนต์หรือระบบอัตโนมัติในบ่อปลาใช้ AI ตรวจสอบคุณภาพน้ำด้วยเซ็นเซอร์ เช่น ค่าออกซิเจน ค่า pH อุณหภูมิ ความขุ่นของน้ำ AI จะคำนวณและสั่งการ เช่น เปิดเครื่องเติมอากาศให้อัตโนมัติ ปล่อยอาหารในปริมาณพอดี แจ้งเตือนเมื่อปลาป่วย ทำให้การเลี้ยงปลาง่ายขึ้นมาก Number 3 เครื่องยนต์สลิงเก็บทุเรียนที่ใช้ AI เครื่องสลิงที่ช่วยดึงทุเรียนลงมาแบบปลอดภัย มี AI ควบคุม วิเคราะห์แรงดึงที่เหมาะสม ปรับความเร็วสลิงอัตโนมัติ ใช้กล้อง AI โฟกัสหาตำแหน่งลูกทุเรียน ลดโอกาสทุเรียนตกหรือช้ำ AI ยังช่วยจดจำจำนวนผลผลิตต่อวัน และรายงานข้อมูลผ่านมือถือได้ด้วย Number 4 เซ็นเซอร์ตรวจจับความเคลื่อนไหวด้วย AI เซ็นเซอร์แบบนี้ใช้ในฟาร์ม บ้าน หรือโกดัง ทำงานโดยกล้องจับภาพ AI วิเคราะห์ว่าการเคลื่อนไหวคือสัตว์ คน หรือสิ่งมีชีวิตที่ไม่อันตราย แจ้งเตือนเฉพาะเวลามีสิ่งผิดปกติ ลดปัญหาเตือนหลอก เช่น ไก่วิ่งผ่าน หรือแมวเดินเล่น Number 5 สคริปต์เสียงพากย์ AI นำเสียงเท็จจริงแบบสารคดี